และโฉมหน้าเดียวกันเลยเหมือนกันอย่างกะแกะเฮ้ยจริงๆว้าวจริงไม่เคยเห็นนี่แหละ หน้าหนาวแต่แดดไม่หนาวด้วยเลยร้อนจะตายชักวันนี้ก็ผมเอาจริงนะอากาศอย่างนี้ถ้าอยู่ริมน้ำนี่จะแจ๋วเลยนะริมน้ำกลางตรงกลางเต็นท์ช่วงนี้ต้องเที่ยวดิอากาศเย็นๆสักพักเดินสะดุดขาตัวเองทำไง
ก็หงายท้องมึงก็ต้องพาไปโรงพยาบาล
รอ6 โมงครับพี่ <laughs> รอ6 โมงถึงจะไปได้นะวันนี้เราก็มาในแบรนด์ของไอเนี่ยไอแบรนด์เนี้ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม
ทำไม
แอร์มันเย็นมาก
เขาก็ทำหลายอย่างไว้รู้
อ๋อ
มัวแต่ทำรถอย่างเดียวก็เจ๊ง
ใช่ไหม วันนี้มาในแบรนด์ของ Mitsubishi นะครับหน้าหนาวทั้งทีเราก็ต้องเอากระบะแหละเพราะว่าเอาไปขึ้นเขาเอาไปเที่ยวนะอันนี้สีสุคันด้วย
มีมิสูอะไร
Mitsubishi Triton นะนี่ตัวโปรด้วยเป็นได้ขับ4นะและบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยเราแค่ปี2 ปีเท่านั้นเองและไปเพียงแค่หลักหมื่นนะจะบอกว่าไอ้กุญแจคันนี้ผมหยิบมาถูกนะแต่อันนี้ไม่ถูกกดแล้วไฟไม่ขึ้นเลยนะจ๊ะตั้งไว้ก่อนตั้งไว้นี่ช่วยเตือนด้วยนะ
หนูอย่าลืมเอาไปเก็บด้วยนะเตือนแล้วนะ
เดี๋ยวพึ่งสิดูตอนจังด้วยดิเนี่ยนี่กดถูกนะโอเคก็เดี๋ยวพาดูข้างในคันหนึ่งแล้วกันแต่คันนี้แต่ชอบอยากขึ้นคันนี้มากกว่าว่ะเพราะส่วนตัวผมชอบสีนะครับผมนะอันนี้ได้เป็นสีเทา metallic นั่นเองหรือว่าตัวสีเทานกพิราบนะสี grey อันนี้ถ้าส่วนตัวผมนะสีเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบเข้าป่าเข้าเขาแล้วหนึ่งเลยมันดูสกปรกยากนะมันดูแลง่ายนะครับผมและคันนี้ได้เป็นปี 2024 กันเลยพี่โอ๊ตแล้วไม่แค่หมื่นกว่าโลเองอันนี้แอบส่องมาหน่อยละนะออกป้ายแดง600,000 600,000 กว่ากับ 700,000 อ่ะแต่อันนี้ราคาเหลือแค่เท่าไหร่วะลืม
ถึงก็ต้องเปิด
กูจำราคาผิดอันนี้ราคาอยู่ที่ 500,000 ฝ่า 569,000 บาทแต่ถ้าไอ้นู้นต่ำกว่ามาปีนึงนะแต่ราคาหายไป 50,000 แต่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างดึงเลยกระจังหน้าเขานี่ก็จะ minor change เรียบร้อยนะจะเป็นรังผึ้งนะครับผมนะก็เป็นสีเทาด้าน ไอ้ดำด้านส่วนตัวผมชอบนะดำด้านผมไม่ค่อยชอบดำเงาเพราะดำเงาอะไอ้ตัวก๊อตอะบางทีมันเป็นรอยง่ายเวลาฝุ่นจงฝุ่นจับหนักปุ๊บมันเห็นชัดแต่อันเนี้ยเหมาะเข้าปงเข้าปากไงก็ดูไม่สกปรกนะราคาด้วยโลโก้สวยๆเลยไฟเป็น LED เรียบร้อยแล้วเป็นรถยกสูงนะจะทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีแต่คันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเก่าใส่ยางมาดีเลยเป็นยาง AT ก็คือ all terrain นั่นเองทางดำเอาไว้ลุยฝุ่นด้วยนะเพราะเข้าป่าแคมปิ้งนะครับเอ้ยเจอแล้วกุญแจ
ไหนนี่ฮะ หลักฐานชัด
กูหากันตั้งแต่ 8:30
แม่งเสียบอยู่คารถ อะไรครับเนี่ย
นะไปดูข้างนู้นมาโอเค
ไปไหนกันดีน้องบ่าววันนี้
นะ ไปได้ใช่ไหม
ไปได้ปะล่ะอย่างเงี้ยไปได้ปะล่ะ
ไม่ได้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอันนี้ไม่อยู่แค่ 18,000 เท่านั้นเองนะครับผมนะและข้างในก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ entertainment นะเพิ่มเสียงลดเสียงเป็น channel นะครับผมนะสวยจอจอเบลเลอร์พี่โอ๊ต
ใหญ่กว่าจอทีวีบ้านกู
ลดเสียงลดเสียงลดเสียงจอโคตรใหญ่อ่ะนะอันนี้เขาเรียกจอกี่นิ้วไม่รู้อ่ะ
ประมาณ11นิ้ว9นิ้ว11นิ้วประมาณเนี้ย
เกินนะน่า
มันเท่ากับ Android พี่อะ
มันน่าจะประมาณ15 นิ้ว
ยังไงอะ
ก็นี่ไงนิ้วมือ
นี่ก็คือวิธีการนับจอของมึงอัจฉริยะมาก มึงเยี่ยมดิ
เออจริงๆผมไม่รู้แล้วขนาดจอนี้ส่วนตัวเลยไม่รู้จริงๆนะแต่จออันนี้ก็จอเดิมแหละแล้วก็รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ด้วยนะครับเฮ้ย Navigator อันนี้เข็มทิศมีเข็มทิศให้นะ
นี่ลุยป่าอย่างเดียวเลยนี่หว่า
นี่สายลุยสายลุยคือขับรถเข้าป่าแล้วดูทิศเหนือทิศใต้ว่างั้นเถอะ
ดูเป็นปะ
ไม่เป็น
เออเหมือนกันอะ <laughs> ไม่เคยเรียน
ดูเป็น ปกติผมถ้าดูเข็มทิศผมดูไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าตอนกลางคืนผมดูดาวออกว่าทางนั้นทิศเหนือทิศใต้
นี่ไงชี้ดาวให้หญิงดูบ่อย
งานไม่หาย เนี่ยไอ้พวก hotkey ก็ใช้งานได้ปกตินะ media เป็น channel โอเคมาต่อในส่วนแอร์กันบ้างดีกว่าแอร์เป็นระบบ manual อยู่แต่ถามว่าเย็นไหมโคตรเย็นเลยนี่ตอนนี้แอร์โคตรเย็นเลยหนาวๆด้วยเบาหน่อยนะครับผม
มึงจะแซวมิซูทำแอร์เย็นว่างั้น
ก็ไอเย็นจริงแหมก็ดีแล้วมันมีข้อดีนะแล้วมี power outlet ให้มี Type C ก็อย่างว่านะรถปี 24แล้วก็นี่มี USD ให้เอ้ย USB ใช่ทุยแล้วก็มี RD Lock นะครับผมนะ R&D อันนี้ที่ก็เป็นที่วางโทรศัพท์เกียร์ออโต้เกียร์มันนุ่มมากเลยพี่เอ้ยลองจับดูดิเอ้ยจริงๆจริงๆอย่าเบรกให้อยู่
ไม่กล้าเลยได้ชัวร์นะ
ฮะ ชัวร์
โอเค
เอ้ยจริงๆนุ่มสังเกตไหมมันปกติถ้าเกียร์กระบะไททันรุ่นเก่าๆอ่ะบางทีจับแล้วมันจะดูแบบกระด้างมันไม่เอาพุ่งตรงมันไม่ smooth ไม่ smooth เลยเออใช่ตอนนี้มันดูแบบเฮ้ยรู้สึกดีนะเฮ้ยแม่ง work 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 มาต่อกันมันอวยเยอะกันไปแล้วไม่ได้อวยนะแต่มันนิ่มจริงๆมันนุ่มเลยเขาต่อเปลี่ยนเกียร์นุ่มๆแล้วก็ตัวคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นพลาสติกทำลายคาร์บอน Kevlar ตรงนี้ก็จะมีสล็อตให้2สล็อตเผื่อไปติดตั้งพวกซับวูเฟอร์พวกอะไรปุ่มเปิมนะแล้วก็มี four เกียร์ four มาให้ใช้ก็ four high four low หรือจะเป็นตัวขับ2คือหมดใช้งานในเมืองนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เก็บของนะแต่ตรงนี้จะบอกว่าที่ยังไม่ใช่ soft touch นะครับผมนะจะเป็น hard case แข็งๆอยู่ดุนๆเลยแต่ถามว่ามันกว้างคือมันนั่งสบายว่ะมันไม่เหมือนรถไอ้พวกตอนเดียวที่นั่งแล้วหลังตรงเลื่อนเบาะไม่ค่อยได้อันนี้เลื่อนได้นะ เนี่ยตัวผมสูง1.73 เมตรเนี่ยนั่งขับคือมันต้องนั่ง feel ประมาณเนี้ยคือยังเหลือพื้นที่ให้สไลด์ถอยหลัง
นอนได้เลย
ใช่ก็คือเรียกว่าถ้าสูงก็2 เมตรกว่าก็นั่งได้สบายใช่แล้วและนี่ก็ยังใหม่ๆเลยนะครับผมเพิ่งจะมาครอบให้เมื่อเช้าเอง
ใช่ ที่พี่ซื้อเมื่อคืนงานสำเพ็ง
จะ
แม่งกวนตีน
บ้านะ ตอนจริงเราก็ต้องห้ามบ้างอะไรบ้างในบางครั้ง
ไม่เข้ารวมแม่งหมดอ่ะ
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม
ทำงานเป็นกระบวนการไปดิ
เป็นทีมเลยโอเคมาต่อในส่วนของแผงประตูก็ดีไซน์มาก็เป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกันแต่เป็นพลาสติกแค่ทำลายเฉยๆนะครับผมสวยงามว่ะมันดูแบบดูล้ำๆหน่อยนะส่วนข้างหน้านี่ก็มีแอร์แบ็กมาให้นะรถตอนเดียวก็จริงแต่มีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยแล้วก็มีเก๊ะเก็บของใหญ่เลยอ่ะ
ว้าว เบลเลอร์เลย
ใช่นะไอ้ตรงซอนนี่มันน่าไปน่าเอาไปแปลงนะ
เบลเลอร์ แปลงเป็นไร
เป็นปงปลั๊กไฟเวลาเข้าป่าไงใช่ไหมสตาร์ทรถแล้วเสียบปลั๊กไฟต่อไฟแล้วก็แบบเผื่อเป่าลมกลางเต็นท์เป็นไฟฟ้าเสียบพัดลม
จะดีเหรอวะ โอ้ยขนาดนั้นก็ขายบ้านอยู่ในรถเถอะนุมีปลั๊กแล้วนี่
ก็ได้นะคันนี้ทำข้างหลังเป็นทำแคมปิ้งเลยตีเป็นบ้านขึ้นมาเลยเข้าป่าเป็นไง
ยอมใจ
ใจนักเดินทางแล้วนี่มีเก๊เก็บเอกสารก็พวกประกันรถคู่มืออะไรประมาณนี้ละกันนะมาตอนในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะเบาะซ้ายขวาเป็นเบาะหนังนะครับหนังคล้ายๆ PU เนาะแต่วัสดุที่เขาให้มาเป็น PU ต้องขอแจ้งก่อนมันมีหลายเกรดแต่เกรดได้เกรดดีเลยหนาๆนุ่มๆเหมือนก้อนขนมปังแล้วตรงกลางก็มีรูดอทระบายความร้อนและคันนี้ของข้อว้าวคือพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ยังไง ไหนอ่ะดู
นี่มีคาร์ซีทให้
เดี๋ยวนะหัวเดียวมึงจะมีคาร์ซีทก่อน
เพิ่งเคยเห็นนะจริงๆผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันในคันนี้คันแรกเลยนะกาม
มึงจะพาเบบีไปลุยยุงไง
ปกติบอกคู่หน้ามันต้องอะไรนะคาร์ซีทก็พ่อเลี้ยงเดี่ยวไงพาลูกเข้าป่ายังไงรออะไรเฮ้ยจริงๆว้าวจริงไม่เคยเห็นนี่แหละเอา
เจ๋งว่ะ
นะก็คือเรียกว่าแม่ไม่ชอบเข้าไม่เป็นไรมึงเฝ้าบ้านนะกูพาลูกไปเอง ได้ฟิล์มนี้คันนี้ปี24ไมล์แค่ 18,000 เท่านั้นเอง 569,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเค
เจ๋ง
ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูและ liner หน่อยว่ามันเคยขนของหนักมาเปล่าโซมาเปล่า มา แล้วคันนี้ด้านหลัง liner ก็ยังใหม่ๆแต่มีร่องรอยของอารยธรรมข้างล่างก็คือมีพวกต้นมะพร้าวนะมันมีรอยมาเพราะว่าลมมันแรงช่วงนี้อากาศมันเย็นหน้าหนาวแล้วนะครับแต่
เพราะ
liner ไม่เคยมีสึกไม่เคยมีช้ำฮะนี่ข้างหลังนี่มันปลิวมาเรื่อยๆไงช่วงนั้นพายุเข้าเห็นไหม
มันฟิลมาจากไหนวะ
liner ไม่ช้ำนะเห็นไหมสวยๆเลยและข้อดีของมันคือเห็นไหมตรงสี่มุมเนี่ยตรงซ้ายขวาเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยมันเอาไว้มัดเชือกขึงได้เผื่อกรณีถ้าเราขนของไว้ข้างหลังแล้วมันเด้งไปเด้งมาแล้วก็มัดขึงกับเชือกทำให้มันไม่เด้งมาเด้งมาจะเอาเด้งไปเด้งมาหรือจะเอาเด้งมาเด้งไป
ว้าว เอาเด้งมาเด้งไปดีกว่า
โอเคสรุปเด้งเด้งเหมือนกัน เด้งขึ้นหรือเด้งลง
ไปเถอะไปที่อื่นต่อ ไม่จบหรอกวันนี้เด้งไปเด้งมาเนี่ย
สวยๆเลยเครื่องดีเซลห้องเครื่องหน่อยไหมสักหน่อยอะไรกันห้องเครื่องหน่อยห้องเครื่องหน่อยจะบอกว่าเมื่อกี้กดผิดไม่ได้ดูสัญลักษณ์
อย่าบอกนะ
ไปเปิดฝาถังน้ำมัน
เรียบร้อย
ว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็น
นั่นไงเดินไปปิดซะ
หัวจะปวดวันนี้เราพร้อมทำงานกันจริงไหมเนี่ยง่วงนอนมากเลย
เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปนอนแล้ว
โอเคได้เลยจัดไปโอ้โหใหม่ขนาดนี้ไม่ต้องดูละ
เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อยแหนใหม่ก็อวดหน่อยเถอะนะ
อ่ะโอเคห้องเครื่องก็แห้งๆอันนี้ต้องขอแจ้งมันเครื่องดีเซลนะแล้วดูดิไม่มีคราบขมเหลาน้ำมันเลยนะแล้ววัสดุที่เป็นพลาสติกนี่แผ่นยงท่อยางเนี่ยยังใหม่ๆไม่มีกงไม่มีกรอบนะครับน็อตยังไม่เคยขยับเลยอ่ะเห็นไหม
ว้าว ไม่สวยจริง
สวยไหม โอ้ไม้ 18,000 จะเอาอะไรไปเก่าอ่ะฮัลโหลนี่นะนี่ไหมแต้มเติมทุกอย่างอยู่ครบ
เฮ้ยแม่งเหมือนมาจากศูนย์เลยว่ะดูดิ
จาก QC ใช่ไหม
แผ่นซับความร้อนดูดินะ
ใหม่ๆเลย
โหกิฟจัดอะนะ
สวยจริงสวยจริง
เอาเรื่อง
นะ18,000 18,000นะออกป้ายแดงเกือบ 700,000 แต่วันนี้เอาไปเป็นแค่ 569,000 บาท ผ่อนเดือนละ 9,000 เท่านั้นเองนะหรือจะเอาเป็นเจ้าสีขาวก็ได้ถ้าใครไม่ชอบสีเทานะครับผมอันนี้ก็เป็นปี 23 ต่ำกว่าปีนึงแต่ราคาก็หายไปเยอะอยู่นะราคานี้เหลือแค่ 519,000 บาทก็ถูกกว่านี้ 50,000 เนี่ยเผื่อไหวแต่ไมล์ก็ไม่ใช่ว่าเยอะไมล์แค่ 22,000 เท่านั้นนะครับผมนะได้ขับ 4 เหมือนกันกำลังเครื่องดีเหมือนกันและโฉมหน้าเดียวกันเลยเหมือนกันอย่างกระแกะต่างกันแค่แม็กครับลูกค้านี่ได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับแต่ถามว่าข้อดีของมันคือไม่แข็งแรงอ่ะมากด้วยลงหลุมล้อก็ไม่ดุ้งล้อไม่แตกขนของหนักได้แล้วที่สำคัญลุยได้ดีเลยนะและภายในสะอาดสะอ้านไหมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสีขาวสีขาวคันนี้สีขาวขับ4ขับ4เหมือนกันแต่อันนี้จะได้เป็นเกียร์ตาละล้า
เออธรรมดา เผื่อใครสายแบบธรรมดาไง
เฮ้ยแต่ขับเกียร์นาก็ขับมันนะ
แต่พี่ชอบดุดันดีอะ
ไง รู้สึกกระชับตัวอยู่นะมัน feel แบบ feel แม่งได้คือมันเป็นรถยกสูงแล้วที่แม่งแบบเห็นนะองศาแม่งได้เลยต้องรถสักคันแล้วมั้งเปิดแอร์ก่อนโอเคนะพวงมาลัยก็ได้ multi กิ เบาเบาก่อนเบาก่อนอันนี้พวงมาลัยก็เป็น multi เหมือนกันนะครับผมนะไมล์ 20,000 โลจอ Android Apple CarPlay รองรับเรียบร้อยครับผมนะอันนี้ก็ได้เป็นเกียร์6 speed ครับผมนะเกียร์ถอยหลังก็ต้องดึงสลักขึ้นมาถึงจะขับเลื่อนไปเนาะโอเคประมาณนี้แล้วก็มี 4 High 4 Low ให้ใช้รวมไปถึงขับ2นะสภาพก็ไม่ช้ำไม่โทรมสะอาดสะอ้านนะและคันนี้จะดูกี่ทีกี่ทีมันก็ชอบนะมีคันสีนะ
พ่อพาลูกลุยอีกแล้ว
คือเอาจริงเหรอวะ
<laughs> มาลาเรียนะเฮ้ย ก็แล้วแต่
อ่ะโอเคก็ม
โอเคี
ไว้ให้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีมันก็เหมือนกับหมวกกันน็อก
เผื่อแบบว่าไอ้นี่หนีแม่พาลูกไป
หรือบางทีอาจจะเป็นเมียขับแล้วเอาลูกไปด้วยก็ feel นั้นเหมือนกัน feel หลังอ่ะ
เมียโหดเหมือนกันนะขับเกียร์ธรรมดา
วิ่งสายลุยไงใช่ไหมอันนี้ก็มีตัวเซ็นเซอร์ให้ก็คือในกรณีที่เราไม่คาด belt นะมันก็จะมีไฟเตือนโชว์ตรงนี้นะครับขอแจ้งไว้ก่อนสภาพสะอาดสะอ้านไมล์20,000ดูห้องเครื่องเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องดูสภาพห้องผู้โดยสารนะว่ามันใช้มาโซมไหมแล้วก็ห้องเครื่องว่ามันเดิมหรือเปล่า
ข้างหลังสะอาดมาก
สะอาดไหมไหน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 ว่ะไม่เคยมีคนของหนักเลยนี่หว่าทั้งสองคันเลยนะครับผมแต่ถ้าให้เลือกนะผมก็เลือกไม่ถูกเพราะแม่งใหม่ทั้งคู่เลยจริงๆนะอันนี้ก็น่าจะเป็นความชอบสีล้วนๆแล้วถ้าในส่วนของการเลือกรถเนี่ยอันนี้ไมล์22,000อันนั้นไมล์18,000นะจ๊ะต่างกัน 4,000 โลเองเฮ้ย 4,000 โลราคาหายไป 50,000 เอาเลือกเอาแล้วกันต่างกันด้วยเกียร์
เกียร์ออโต้
เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนะเอามาดูห้องเครื่องดูโอ้โห
ไม่ต่างกันเลยว่ะ
ใหม่ว่ะดูดิเห็นไหมกาวยางเดิมเนี่ยเห็นไหมกดยังนิ่มๆอยู่เลย
ขอส่องหน่อยนี่ดู อุ้ยโห
ถ้าผมเป็นพี่โอ๊ตนะผมจะพาลูกค้าลงไปดูใต้ท้องรถด้วย
ไปดิ กูก็ไปเลยอึดอัดไหมลูกค้าอึดอัดไหม
ทำไม่ทำทำเพื่ออะไร
ว่าลูกค้าก็อึดอัดไง เห็นไหมล่ะนะโอ้คลิปโอ้โห
สวยนะโอเค ประมาณนี้นะดูพอสังเขปไม่ใช่เราถือนานหนักเว้ย
ก็ปล่อยพี่เล่นไงเมื่อกี้นะ
มาดูค่าตัวอีกทีแล้วกันนะครับผมถ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นปี 2023 มาอยู่แค่ 22,000 ได้ขับ 4 ทั้งคู่นะคันนี้จะอยู่ 519,000 บาทแต่ถ้าเป็นปีใหม่เลยก็เป็นปีคันนี้ปี 24 นะแล้วมาเพียงแค่ 18,000 เท่านั้นเองนะออกป้ายแดงเกือบ 700,000 แต่คันนี้เอาไปเพียงแค่ 569,000 บาททั้งสองคันรุ่นเดียวกันต่างแค่ปีเดียวกับไมล์เพียงแค่ 4,000 โล
เกียร์ด้วย
เกียร์ด้วยใช่อันนี้ออโต้อันนี้เกียร์กระตุก
กระปุก
เกียร์ธรรมดาก็ได้จะได้ไม่ดูไม่กระตุกอยากดูคันจริงก็เข้ามาได้นะครับผมแต่ถ้าอยากดูโปรโมชั่นดีๆหรืออยากดูข้อมูลก่อนตัดสินใจก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ